เรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรทรงมีรับสั่งให้นำน้ำมาล้างพระบาทของพระองค์ แล้วจึงนำน้ำนั้นไปรดศีรษะของพระยาละแวก ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องของทุกคน เรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กับการพิชิตเมืองละแวก และวีรกรรมอันเด็ดขาดต่อพระยาละแวกนั้น เป็นส่วนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่และเด็ดขาดของพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปฐมบทแห่งการกอบกู้แผ่นดิน และการล้างแค้นอันศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่ห้วงเวลาอันสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย ย้อนไปเมื่อครั้งที่แผ่นดินสยามต้องเผชิญกับภัยคุกคามรอบด้าน และหนึ่งในวีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดขึ้นมานำทัพกอบกู้เอกราช นั่นคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่เรื่องราวที่เราจะเล่าขานในวันนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามรบ แต่เป็นการแสดงถึงพระอัจฉริยภาพ ความเด็ดขาด และศักดิ์ศรีของกษัตริย์นักรบ ผู้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกผู้ทุกนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพิชิตเมืองละแวก และการจัดการกับพระยาละแวก ผู้ที่เคยสร้างความเจ็บช้ำให้แก่กรุงศรีอยุธยา เส้นทางสู่การพิชิตจากทัพหลวนลวง สู่การแก้แค้นอันสมบูรณ์ ย้อนกลับไปในยุคที่กรุงศรีอยุธยาต้องตกเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดี และไทยยังคงอ่อนแอจากการศึกสงครามหลายครั้งหลายครา ในช่วงเวลานั้น เมืองละแวก หรืออาณาจักรกัมพูชา ซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของอยุธยา ได้อาศัยจังหวะนี้แข็งข้อขึ้นมา และเข้ามารุกรานดินแดนไทยอยู่บ่อยครั้ง สร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎรอย่างแสนสาหัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่พระยาละแวก บางตำราเรียกนักองค์นรินทร์ได้ฉวยโอกาสเข้าปล้นสะดม และกวาดต้อนผู้คนจากหัวเมืองของไทยไปอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดความแค้นเคือง และเป็นเสี้ยนหนามตำใจแก่สมเด็จพระนเรศวรมาโดยตลอด เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงรวบรวมกำลัง และกอบกู้เอกราชจากหงสาวดีได้สำเร็จแล้ว เป้าหมายสำคัญลำดับต่อมา คือการขจัดภัยคุกคามจากเมืองละแวก และเป็นการล้างแค้นให้กับความเจ็บช้ำที่ชาวไทยต้องเผชิญมา การทำศึกกับเมืองละแวกไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะกัมพูชามีการเตรียมพร้อมและตั้งรับอย่างแข็งแกร่ง สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงวางแผนการรบอย่างแยบยลทรงใช้กลศึกที่หลากหลาย รวมถึงการหลอกล่อให้ทัพละแวกตายใจ และเปิดช่องว่างให้ทัพไทยเข้าโจมตีในที่สุด การศึกดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่ด้วยพระปรีชาสามารถ และพระวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระนเรศวร รวมถึงความกล้าหาญของเหล่าทหาร ในที่สุด ทัพไทยก็สามารถตีฝ่าเข้าสู่เมืองละแวกได้สำเร็จ ศักดิ์ศรีแห่งชัยชนะ น้ำล้างพระบาท และจุดจบของพระยาละแวก หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด เมืองละแวกก็พ่ายแพ้ต่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในที่สุด พระยาละแวก ผู้นำที่เคยทระนงและรุกรานแผ่นดินไทย ก็ถูกจับกุมตัวได้ และนี่คือจุดสูงสุดของเรื่องราวที่เรากำลังจะกล่าวถึง สมเด็จพระนเรศวรทรงมีรับสั่งให้นำตัวพระยาละแวกมาเฝ้าต่อหน้าพระที่นั่ง ณ ท่ามกลางข้าราชบริพารและทหารหาญทั้งหลาย แทนที่จะสั่งประหารชีวิตทันที สมเด็จพระนเรศวรกลับทรงกระทำสิ่งที่แสดงถึงอำนาจและศักดิ์ศรีของผู้ชนะอย่างเหนือชั้นที่สุด ในพงศาวดารบางฉบับบันทึกไว้ว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงมีรับสั่งให้น้ำมาล้างพระบาทของพระองค์ แล้วจึงนำน้ำนั้นไปรดศีรษะของพระยาละแวก ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องของทุกคน การกระทำนี้อาจฟังดูรุนแรงและโหดร้ายในบริบทของปัจจุบัน แต่ในสมัยโบราณ โดยเฉพาะในคติความเชื่อและวัฒนธรรมของชนชั้นปกครองในภูมิภาคนี้ การกระทำเช่นนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งและส่งพลังอย่างยิ่ง การแสดงอำนาจสูงสุด การรดน้ำล้างเท้าของผู้ชนะลงบนศีรษะของผู้แพ้ เป็นการประกาศว่าผู้ชนะมีอำนาจเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งทางกายภาพและทางจิตวิญญาณ เป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของศัตรูให้ตกต่ำที่สุด การล้างแค้นอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับสมเด็จพระนเรศวรแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเอาชนะทางการเมืองหรือการทหาร แต่เป็นการล้างแค้นให้กับความเจ็บปวดและความสูญเสียที่ชาวไทยต้องเผชิญจากละแวก การรดน้ำล้างเท้าจึงเป็นการชำระล้างความอัปยศและคืนความชอบธรรมให้แก่แผ่นดิน การประกาศความใหญ่ การกระทำนี้ยังเป็นการประกาศให้เป็นที่ประจักษ์แก่หัวเมืองต่างๆ และอาณาจักรโดยรอบว่า กรุงศรีอยุธยาภายใต้การนำของสมเด็จพระนเรศวรนั้นกลับมาแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ ไม่ว่าใครที่คิดจะต่อกรจะต้องพบกับผลลัพธ์ที่เด็ดขาดเช่นนี้ หลังจากนั้นพระยาละแวกก็ถูกนำไปประหารชีวิตในที่สุด เป็นการปิดฉากความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานาน และเป็นการยืนยันถึงชัยชนะอันเด็ดขาดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บทเรียนจากอดีต ความเด็ดขาดเพื่อความมั่นคง เรื่องราวการพิชิตเมืองละแวก และการกระทำต่อพระยาละแวกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเด็ดขาดและความมุ่งมั่นของพระองค์ ในการปกป้องและสร้างความมั่นคงให้แก่แผ่นดิน นี่คือบทเรียนสำคัญจากประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นว่าในบางสถานการณ์